นั่นแหละหักมาเลย มาตรงมา อะไรครับมาเลย นั่นแหละรอบหน้าจะได้ทำถูก ไม่งั้นถ้าเข้าไม่เป็นสักทีก็ขวางกัน ไปเลยครับไปเลยนั่นแหละตรงไป ตรงไปเลยครับ นั่นแหละหักซ้ายเลย ซ้ายหมดเลยครับซ้ายหมดเลยซ้ายหมดเลยซ้ายหมดเลย นั่นแหละยาวไป ยาวไปเลยครับ นั่นแหละ โอเค นั่นแหละครับถูกแล้ว ซ้ายหมดเลย โอเคดูทางนู้นหน่อย ดูทางนู้นหน่อย โอเคนั่นแหละ เวลาไปห้างไปอะไรเวลามันแคบๆมันจะได้ถอยได้ ไม่งั้นก็จะบอกเข้าไม่เป็นสักที ใช่ไหม โยกอีกรอบนึง โอเค อ่ะ หักซ้ายอีก ซ้ายซ้าย เออนั่นแหละ อีก โอเคคืนล้อ นั่นแหละครับพอถอยตรงเลย อีกอีก อีกนิดนึงโอเคนั่นแหละ รอบหน้าจะได้ถอยได้ไม่งั้นก็ถอยไม่เป็นบอกถอยไม่เป็นอย่างเดียว